โอล์ม เป็นซาลาแมนเดอร์น้ำชนิดหนึ่ง มีถิ่นอาศัยอยู่ในถ้ำ ดวงตาของมันถูกผิวหนังปกคลุม ทำให้มองไม่เห็น หรืออาจยังพอมองเห็นแสงได้เพียงเล็กน้อย โอล์มมีอายุมากกว่าถึง 100 ปี และมีรอบการผสมพันธุ์ ทุกๆ 12 ปี โอล์มสามารถอดอาหารได้นานหลายปี และสามารถอยู่ในน้ำที่มีออกซิเจนต่ำมากได้ ทีมนักวิจัยยังค้นพบอีกว่ามีโอล์มตัวหนึ่งที่หยุดนิ่งอยู่ที่เดิมนานกว่า 7 ปี โดยไม่ขยับไปไหน โอล์มถูกขนานนามว่าเป็นสัตว์ที่ขี้เกียจที่สุดในโลก เพราะมันเคลื่อนไหวน้อยมาก โดยผลสำรวจพบว่า โอล์มเคลื่อนที่ปีละแค่ 5 เมตรเท่านั้น ในถ้ำไม่มีนักล่า และสภาพแวดล้อมคงที่ จึงทำให้โอล์มสามารถใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์แบบไหนก็ได้ ชีวิตของมันน่าอิจฉาไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ ส่วนถ้าต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเมย์จะหาข้อมูลมาให้ค่ะ